อ๋อเฮ้ยตื่นมาแถวไหนวะเนี่ย เขาคือใคร ข้าชื่อจอห์นนี่ สวัสดีนะครับทุกคน สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมผมชื่อจอห์นนี่นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมเหมือน จี ที เอ นะครับผม วันนี้ผมจะมาเป็น คน คนอะไรดีเป็นอะไรดี วันนี้เราจะมาสมบทบาทกันครับผม จะเป็นนักดับเพลิงนะครับผม ขั้นแรกเราต้องไปหาตังค์ก่อน อย่าลืมดูคลิปผมนะครับ ข้างหน้าข้างหน้ามีศพครับ ระวังตำรวจด้วยนะครับระวังตำรวจด้วย เอ้ย เงินทั้งตัวมีเท่าไหร่ โอ้มีร้อยสิบบาทเองเหรอนี่ครับเนี่ยโอ้โหเงินผมน้อยมากเลย แล้วผมก็ต้อง ไปหาเงินครับ เมืองนี้แบบโอ้โหนั่นไงนั่นไงมีคนต่อยกันแล้วผม เอ้ยเอ้ยเราเราต้องไปดูศพมัน เราต้องอยู่ไกลๆครับเราต้องอยู่ไกลๆเราต้องอยู่ไกลๆเปิดขึ้นมาเฮ้ยไม่มีอะไรเลย เฮ้ยเฮ้ยมีปืนมีปืน ระวังตำรวจนะครับระวังตำรวจด้วย เอาละครับผมผมต้องปล้นปืนแม่งแล้วหนีครับหนีดิครับหนีดิหนีดิขั้นแรกเราต้อง อืม อืมเมืองเมืองนี้แบบ
The Bluetooth is disconnected.
ไม่รู้จักใครเลยครับเนี่ย โอ้
The Bluetooth is connected successfully.
อื ม เราต้องหาใครปืนก่อนครับเนี่ยเราต้องไปหาใคร เฮ้ยนักดับเพลิงนักดับเพลิงซื้อปืนเปล่า ไม่ซื้อไม่ซื้อเอาโอเคครับ เฮ้ยนายซื้อปืนไหมเฮ้ยน่าสนใจ เฮ้ยสามร้อยเลยเหรอนายโอเคเราขอนี้เลย ขอบคุณครับขอบคุณนะ เฮ้ยเราได้ตังค์แล้วเราได้ตังค์แล้ว เฮ้ยเอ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 ้ยจะหาเรื่องแล้วโอ้ยเกือบเอ้ยจะโดนหาเรื่องเปล่า เฮ้ยอย่าปล้นผมนะ เมืองนี้โหดร้ายกันมากเลยนะครับ เอ้ยปืนปืนมาแต่ไหน เอ้ยระวังครับผมระวังไว้ ครับเราต้องถาม นาย ไปหาอาชีพดับเพลิงตรงไหน เออผมไม่รู้จักครับ โอเคขอบคุณครับ นายนายหัวไก่ รู้จักอาชีพดับเพลิงไหม เออเราก็ไม่รู้จักเหมือนกันเป็นใครวะเนี่ยโอ้ขอโทษครับงงโอเค เราต้องไปหาอาชีพดับเพลิง ลาลันดา เออ เฮ้ยเฮ้ย รถจะระเบิด อยู่ไหนวะเนี่ย <coughs> โอ้รู้แล้วต้องดูแผนที่นี่เอง ไหนอาชีพดับเพลิงโอ้โหตัวเล็กจังนะ เออผมคิดว่าน่าจะอยู่ข้างหน้าครับ ระวังไว้ดีๆ เมืองนี้ไว้ใจใครไม่ได้ เราเป็นเด็กน้อยครับผมเราแบบเพิ่งมา เจ้าหมา รู้จักอาชีพดับเพลิงเปล่า เอาอดโทษทีโอ้โหเราแบบ อาการหนักแล้วคุยกับหมาแล้วโอ้ โอ้นี่คือรถอะไรนี่คือรถน้ำมันโอ้ โอ้มีเงินด้วยโอ้ ปนแล้วนี่ กระเป๋าใครวะเนี่ยเปิด อู้มีตังเจ็ดบาทอู้จับโดนจับไหมนี่ เอาละครับ เดินไปเรื่อยๆระวังตัวด้วย เดินไปครับผมเดินไปเดินไป สวัสดีครับเจ้าหน้าที่ตำรวจ สวัสดีครับ รู้จักไปอาชีพดับเพลิงไหมครับ เออ อยู่อยู่ด้านซ้ายนะนายอยู่ด้านซ้ายโอเคครับผมขอบคุณมากครับ เออซ้ายไหนวะ เออรู้จักซ้าย นายนายเอ้ย เอ้ย อย่า เฮ้ยข้าบอกเจ้าไงอย่ามากวนข้าโอเคครับโทษที เอออันนี้คืออะไร โรงพยาบาล เฮ้ย ไม่เป็นอะไร เฮ้ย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 แวบแวบ แวบแวบอะไรวะเนี่ย นี่ไงเห็นแล้วอาชีพดับเพลิงหาตั้งนาน เอาละครับผมกำลังจะเดินไป ทำอาชีพดับเพลิงครับผม เอ๊ เปิดไหมนะ นี่ เอ๊มีตำรวจด้วยครับเอ๊ สวัสดีครับผมมาสมัครอาชีพดับเพลิงครับรับไหมครับ เออ ตังค์นายน่าจะไม่พอนะ ใช่หรอ ไม่ใช่นะ ขอขึ้นบันไดหน่อยนะครับโอ้โอ้ย โอ้ย ขอสมัคร อาชีพดับเพลิงนะครับ เอ๊ะ เออ สมัครได้ไหมเนี่ยโอ้ เดี๋ยวโดนจับ อืมขอดูอาชีพแป๊บ เอออาชีพดับเพลิงยังไม่เต็ม เออ อะไรวะเนี่ย ไม่ให้สมัครหรอ ไม่น่าเราต้องไปหาตังค์ก่อนครับ โอเค ไปไหนดีไปไหนดี ต้องไปหาเกิด ต้องไปหาศพคนครับผม ไปหาศพคน <coughs> สวัสดีครับ อยากไม่แค่พวกเลย ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชายมีตังค์ให้ผมยืมไหมครับ เออ ไม่มีไม่มีอย่ามาใกล้ขอโทษทีครับ ไปหาตังค์ใครไว้ได้วะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ ก่อนจะข้ามถนนต้องดูซ้ายดูขวาก่อนนะครับผม เดินวิ่งวิ่งวิ่ง สวัสดีครับพี่ชาย มีตังค์ให้ผมยืมไหมครับ เออลุงก็มีมีหลานเอ้ยเอาเอาโทษทีครับผม ไปหาตังค์ไหนวะเนี่ย เราจะไปหาตังค์กับใครครับเนี่ย เอ้ยอย่าจับผม พร้อมแล้ว วิธีจะเอาตัวรอดก็คือต้องยกมือไว้ก่อนครับ จับผมนะ
อะไรผมยืนเฉย
เอาไอ้ ขอยืมตังค์ได้เปล่า ไอพี่ชายยืมตังค์หน่อยดิ คุณตำรวจ ขอยืมตังค์หน่อย อะไรวะเนี่ยโอ้ยืมตังค์ไม่รู้จักกันเลยเออ เออไม่มีใครให้ยืมตังค์เลยไม่ เฮ้ยเราจะหายืมตังค์ใครวะเนี่ย ไม่มีตังค์ให้ยืมเลย ไปเอาตังค์ที่ไหนดี สมัครอาชีพดับเพลิงก็ไม่ได้ อืม ต้องไปไหนดีอะ เอ้ยจะหิวข้าวแล้วไปไหนดีไปหาร้านอาหารก่อน ต้องไปหาร้านอาหารก่อนนะครับ เฮ้ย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 ข้างหน้ามีศพ มีโอกาสได้ตังค์ ขอตังค์หน่อยนะครับ เฮ้ยแปดบาทแอปเปิลด้วย เฮ้ยหาตังค์ก่อนเฮ้ยตำรวจจะจับเราไหมเนี่ย ตำรวจจะจับไหมไม่รู้แหละ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชาย สวัสดีครับพี่ชาย ฮัลโหล สวัสดีครับพี่ชาย สวัสดีครับได้ยินไหมครับฮัลโหล เออ เขายังหนีผมเลย ผมน่ากลัวแล้วครับเนี่ย เฮ้ยเป็นอาชีพดับเพลิงแล้ว เฮ้ยเป็นอาชีพดับเพลิงแล้ว เอา เอาเพิ่งรู้นะเนี่ยโอ้ไม่กูดไม่กูดเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเขาเป็นอาชีพดับเพลิงเลยว้าว อ๋อดีใจจังเลยดีใจดีใจ แต่เราก็ต้อง มีเครื่องมืออะไรบ้าง เฮ้ยมีดับเพลิง มองซ้ายมองขวาแล้ว แล้วก็ ก็ โดด ได้ตังค์แล้วได้ตังค์แล้วไปหาร้านอาหารก่อนครับผม หิวมากหิวข้าว ต้องระวังซ้ายระวังขวาด้วย เฮ้ยอันนี้เข้าไม่ได้ เราต้องไปไหนดี ต้องไปหาร้านอาหาร ร้านอาหารอยู่ไหนครับเนี่ย นี่ซื้อได้เปล่า เฮ้ยนี่ซื้อได้ เฮ้ย น้ำเฮ้ยอ๋อยังหิวน้ำพอดีเลย โอ้มีคุกกี้หิวข้าวไม่หิวคุกกี้ หา หาข้าวก่อน หากินข้าวก่อนหากินข้าวก่อน เอ้ยหิวน้ำหิวน้ำ เอ้ยเดี๋ยวอ๋อกิน อิ่มแล้วหาหิวข้าวมากเลยตอนนี้ต้องหาหาข้าวก่อน ขั้นแรกต้องดูตังค์ในตัวก่อนครับอืมมีสี่ร้อยบาท อืม ไม่รู้ว่าตรงไหนมีไฟ เฮ้ยถึงแล้วร้านอาหาร สวัสดีครับพี่ชายซื้ออาหารหน่อย โอ้โหมีแต่คนแจนะครับเนี่ย โอ้โทษทีครับโอ้น่ากลัว เฮ้ยนั่นไงร้านอาหารอยู่ตรงนี้ไง สวัสดีครับขอซื้ออาหารหน่อยครับ ได้เลย น้องชายจะรับอะไรดีล่ะมีอะไรบ้างครับพี่ชาย กดดูได้เลยโอเคครับ มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยพี่ชายผมขอเหมานะ ขอเหมาแบบถาดด้วย เอาน้ำด้วยห้าขวด แล้วก็ อะไร แฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะครับ แล้วก็ขอนี้ด้วยนะครับ <coughs> ขอบคุณครับ อย่าลืมมาอุดหนุนครั้งหน้าด้วยครับน้องชายโอเคครับพี่ชาย ขับตัวก่อน หิวข้าวมากขอกินข้าวก่อน เฮ้ย <laughs> ลืมลืม <laughs> นี่กินงำงำงำขายอะไรอ่ะเฮ้ยแว่นตาเหรอครับเนี่ย เฮ้ยมีหมวกด้วยมีหมวกด้วย ไหนถ้าใส่จะเข้ากับเราเนี่ย น่าสนใจ โอเค เอ้ยขอซื้อนะครับพี่ชาย เปิด จึ๊บ ใส่จึ๊บ เอ้ยเทซะไม่ไม่เอาหน้ากากกันแกะโอ้ เราต้องไปทำงานครับผม ตอนนี้ ไม่รู้ว่าไปดูรถตรงไหนครับ มีตังค์อยู่ร้อยหกสิบบาท ไปซื้อยาไหม ไปซื้อเข้ายาไปซื้อยาไว้ดีกว่า ที่อาจจะมีคนให้เราช่วย สวัสดีครับขอซื้อยาหน่อยครับผมได้เลย เฮ้ยเฮ้ยอันนี้อะไร โอ้ น้องน้องอย่าไม่รู้อย่าอย่ายุ่งโอเคครับ เป็นดี ซื้อมาสักอันนึง ไป เฮ้ยทำไมไม่มีไฟเลย ต้องหางานก่อนครับ